สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับรายการจามเจ๊าะแจ๊ะครับผมและแน่นอนวันนี้เรามีแขกสุดพิเศษครับผมเอาใจเหล่าโอตะทั้งหลายนะครับคุณผู้ชมซึ่งก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับน้องๆทั้ง 16 คน ซึ่งวันนี้เขาส่งตัวแทนมา 6 คนครับผมเรามีคลิป MV สั้นๆมาฝากด้วยเดี๋ยวไปชมคลิปกันก่อนเลยครับ
昨日よりもっと好きชอบมากขึ้นทุกทียิ่งกว่าเมื่อวานแค่คิดแค่เพื่อนกันวันนั้นสบายใจตอนนี้ไม่ย้อนไปวันนั้นไม่ได้อีกแล้วสมมติว่าหัวใจเธอนั้นมีใครถ้าเธอมีฉันควรทำฉันได้แค่คิดถึงหัวใจสมัยและวุ่นวายรับรู้ถึงความเจ็บที่ต้องข้างซ้ายสุกี้สุกี้เต
เอาละครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับบอกเลยนะครับผมว่าไม่ใช่แค่มีแค่ความสวยนะความสามารถน้องๆนี่ครบรอบด้านมากๆนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนวันนี้เราอยู่กับทั้ง6ท่านครับผมสวัสดีน้องๆครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
เดี๋ยวจะ
ะ
ะ
ให้น้องๆแนะนำตัวทีละคนเลยละกันนะครับผมเริ่มจากฝั่งนี้เลย
สวัสดีค่ะพวกเรา BNK48
สวัสดีค่ะ BNK48 CGM48 ค่ะ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวชื่อเล่นเลยดีกว่าทีละคนแล้วก็อยากให้พูดถึงว่าตัวเองทำหน้าที่อะไรใน MV เพลงนี้นะครับผมเริ่มเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เกต BNK48 ค่ะ
รับเป็นตำแหน่งอะไรครับใน MV เพลงนี้
เป็นลำดับที่ 35 ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ เหมย CGM48 ค่ะ เป็นลำดับที่ 33 ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ Angel CGM48 ค่ะ เป็นระดับที่ 37 ค่ะ
ครับผมคนต่อไปเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ มิน BNK48 ค่ะ เป็นลำดับที่ 45 ค่ะ
มีแบบแอบมองเพื่อนด้วยนะฮะไม่รู้ว่าลืมหรือว่าแบบตื่นเต้นนะทุกคนครับต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะราตา BNK48 นะคะ เป็นอันดับที่ 41 ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ นาย BNK48 ค่ะ ลำดับที่ 39 ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับผม
สวัสดี
ซึ่งน้องๆเป็นแค่ตัวแทนนะทุกคนเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยมีทั้งหมด 16 คนใน MV เพลงนี้ตั้งแต่แบบว่าลำดับที่
ใช่ค่ะ
33ถึง48 เลยเนาะนะครับผมซึ่งอยากถามหน่อยละกันอันนี้ขอตัวแทนสักหนึ่งคนว่าเพลงนี้ได้แบบแนวคิดหรือว่าแบบสไตล์เป็นเพลงแนวไหนครับผม
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่น่ารักสดใสค่ะแบบว่า feel แบบแอบชอบข้างรักมากแต่เขาไม่รู้นะอะไรแบบนี้ก็เหมือนแบบ คือท่ามกลางคนเป็นล้านนะคะเรามองแค่เขาคนเดียวเลยใช่แล้วก็เหมือนเขาแบบมีแสงสว่างมีสปอตไลท์ส่วนตัวด้วย
ครับ พูดเห็นภาพเลยนะคุณผู้ชม
มีออร่ามาก ใช่
เหมือนตามชื่อเพลงเลยเนาะ
ค่ะ
ชอบเธอมากกว่าเมื่อวานใช่ไหมครับบอกเลยว่า
ค่ะ
ตรงตามนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ และพี่อยากจะถามน้องเหมยนิดนึงไหนๆก็ถือไมค์แล้วอยู่ตรงกลางด้วย การที่ได้รับเป็นแบบว่ารับบทเป็น center หลักของเพลงเนี้ย เรารู้สึกแบบยังไงบ้างแบบกดดันไหมตื่นเต้นไหมหรือแบบรู้สึกยังไง
ค่ะก็ทั้งกดดันทั้งตื่นเต้นเลยค่ะก็เนื่องจากเป็นครั้งแรกค่ะในการที่ติดเข้ามาใน General Election แล้วก็เป็น center ครั้งแรกด้วยค่ะก็ค่อนข้างที่จะกดดันว่าเราจะทำได้ไหมเราเหมาะกับตำแหน่งนี้หรือเปล่าแต่ก็มีแฟนคลับทุกคนนะคะคอยให้กำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างเหมยเสมอมาค่ะ
ครับ บอกเลยว่าตอบดีมากนึกว่านางงามท่านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> นอกเหนือจากนั้นนอกเหนือจากแบบทั้ง 6 คนนี้อีก 10 ท่านที่เหลือล่ะครับ มีใครอีกบ้าง
ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับฝั่ง CGM48 นะคะ ก็ติดกันมาทั้งหมด 6 คนค่ะ
ครับ
จะมีเหมย เองเจิล เจดา ปิง นีนี่ แล้วก็น้องพันธุ์ค่ะ
ครับผมและอีกที่เหลือล่ะครับ
ส่วนของรุ่น 3 นะคะ ก็จะมีหนูค่ะน้องมีนนะคะ แล้วก็พี่เกรซค่ะ พี่เอิร์ธพี่โยเกิร์ตแล้วก็แพนเค้กค่ะ
ครับผมอันนี้ก็คือทั้งหมด 16 คนเนาะ
ยัง
ยังใช่ไหมอ๋อ
ยัง
พิธีกรเบลอนะฮะนับเลขไม่ถูกแล้วตอนนี้
ค่ะก็อีก 5 คนนะคะ ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งก็จะเป็นน้องจิ๊บค่ะ
ครับผม
ส่วนรุ่น 2 ก็จะมีน้องราตา นาย แล้วก็พี่มายู น้องนิกกี้ค่ะ แล้วก็
แล้วก็
ยังไงฮะ
และก็
และก็
ครบหรือยังนั้นตกเลขค่ะตกเลขตกเลขเอาใหม่ค่ะครบเลยใช่ไหมนิกกี้ลาตา พี่นาย พี่มายู โอเคค่ะ ครบแล้วค่ะ
ซึ่งน้องๆทั้งหมด 16 คนเนี่ยมาจากการโหวตจากแฟนๆ จากโอตะทางบ้านด้วยเนาะนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โห เต็มเปี่ยมมากๆกับทั้งความสามารถและความสวยนะฮะอ่ะพี่ถามหน่อยละกันว่า MV เพลงเนี้ยมันพิเศษกว่าแบบเพลงก่อนหน้านี้ยังไง เพราะว่ามันได้เป็นการแบบรวมตัวของเราแบบ BNK แล้วก็รวมถึง CGM ด้วยใช่ไหมครับ มันมีความพิเศษกว่าแบบ MV อื่นๆยังไงบ้าง อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับผม
ก็จริงๆ เพลงนี้เป็นเพลงรองจาก General Election ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการร่วมกันระหว่าง BNK กับ CGM ด้วยค่ะ ใช่ แล้วก็แนวเพลงก็น้องเหมยเป็นคนเลือกเองด้วย ใช่ว่าอยากได้เพลงชุดแบบนี้ แนวแบบนี้ สีชุดแบบนี้อะไรแบบนี้ก็พิเศษหนูรู้สึกว่าพิเศษตรงที่ว่า center ได้ เลือกลงมีส่วนร่วมในการทำเพลงนี้ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ใช่แค่แบบมีทีมงานเบื้องหลังแต่พวกเราเบื้องหน้าก็แบบไปลุยเบื้องหลังกับเขาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห เก่งมากจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับผมอ่ะอยากให้น้องๆเล่าถึงเบื้องหลังการทำงานหน่อยตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยที่รู้ว่าแบบโอ๊ยฉันจะได้อัด MV แล้ว ตั้งแต่แบบอัดเพลงรวมถึงแสดง MV ด้วยรู้สึกอยากเล่าอะไรไหมสำหรับแบบว่าเบื้องหลังการทำงานของพวกเรา
ก็จริงๆแล้วอย่างที่น้องเกสได้บอกเลยก็คือเราเป็นการครั้งแรกได้ที่ร่วมงานกับ
ครับ
CGM48
อ่า
ก็รู้สึกว่าน้องๆแบบ energy เยอะมาก น้องๆดูแบบ happy กันทุกคนเลยค่ะแล้วก็
ครับผม
วันที่ถ่าย MV ค่ะ น้องก็ตื่นกันตั้งแต่เช้าเช้าจนแบบจนถึงอีกวันแบบเย็นเลย
ครับ ข้ามวันเลย
เย็นค่ะ
อ๋อเย็นนึกว่าข้ามวัน
ใช่เกือบวันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่ค่ะแบบน้องก็ยังแบบ
อ๋อ
energy เยอะเหมือนเดิมใช่รู้สึกว่า happy มากๆกับการที่ได้ร่วมงานกันในครั้งนี้ค่ะใช่
ครับผมอันนี้ก็เป็นความในใจของน้องๆเนาะว่าเบื้องหลังเขาแบบกว่าจะเป็น MV ออกมาให้แต่ละให้แบบทุกท่านนี่ได้รับชมกันนี่ก็คือยากมากนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยแบบสนับสนุนแล้วก็ support น้องๆ ต่อไปด้วยว่าจะเป็นผลงานล่าสุดของน้องๆ หรือว่าต่อไปในอนาคตด้วยเนาะอ่ะอยากถามหน่อยละกันอันนี้แบบว่ากระซิบจากด้านหลังมาครับผมอยากรู้ว่าน้องๆเนี่ยจุดเริ่มต้นของการร้องเพลงของแต่ละคนเนี่ยมาจากอะไร เพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าพ่อแม่ชอบให้ฟังเพลงตั้งแต่เด็ก หรือว่าบางคนโตมาแล้วแบบอยากจะเป็นมีใครเป็นไอดอลอยากจะเป็นเหมือนเขาอะไรประมาณเนี้ยอยากให้เล่าจุดเริ่มต้นของแต่ละคนหน่อย ว่าแบบมีจุดเริ่มต้นแบบมาจากไหนอ่ะข้างหลังขำคืออะไรครับผม <laughs> คิดออกไหมฮะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากใครดี
เริ่มจากคนที่เขาแบบ born to be เลย
ชี้มาฝั่งนี้น้องนายฮะเริ่มเลยครับผม
ฮัลโหลก็จริงๆแล้วอยากเป็นนักร้องพลังเสียงค่ะ
อ่า
คือแบบ
ดีโว
ใช่ค่ะก็คือแบบเราด้วยความที่แบบว่าเราก็ร้องเพลงมาตั้งแต่อนุบาล3เราร้องเพลงครูพัดอะค่ะ
อ่า
ทำไมไม่รักฉันพัดลมยังใส่หน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ค่ะ
<laughs> ครับผม
ก็แบบด้วยความที่ว่าเป็นคนกล้าแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความฝันอยากจะเป็นแบบศิลปินเราก็เลยแบบเลือกที่จะมาสานต่อกับการที่แบบอยากเป็นไอดอลแล้วก็แบบอยากทำตามความฝันตัวเองด้วยใช่ก็คิดว่าการที่เป็นไอดอลก็คือ
อ่าครับ ครับผม อืม
การที่เป็นได้เป็นส่วนหนึ่งของคำว่าศิลปินด้วยเราก็เลยแบบชอบแล้วก็รู้สึกว่า
โอ้โห
มันคือความสามารถที่เรามีแล้วเราก็อยากจะทำให้มันเต็มที่แล้วก็ต่อยอดไปให้มันมากอีกมากขึ้นค่ะใช่
อ่าโอ้โหตอบดีมากคนแรกคนต่อไปก็คือขาสั่นแล้วนะครับเพราะว่าคนแรกตอบดีมากครับคุณผู้ชมครับน้องละตาบ้าง
แย่ละ แย่ละก็สำหรับหนูนะคะจริงๆก็จำไม่ได้ว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากตรงไหนว่าทำไมเราถึงอยากร้องเพลงแต่ว่า
ครับ อ่า
รู้สึกว่าหลังๆนี้มารู้สึกว่าเวลาเราร้องเพลงอะค่ะเรารู้สึกว่าเราสลัดความ
ครับ
ความคาดหวังของคนอื่นออกไปทำให้เราร้องเพลงแบบว่าได้มีความสุขแล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าแบบรักการร้องเพลงมากๆเลยค่ะ ตอนนี้รู้สึกแบบมีความสุขมาก
โอ้โห
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากน้องมิน
คือหนูชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ คือหนูชอบนิวจิ๋ว
ครับ โอ้โหนี่ยังไงครับ
ใช่หนูอยากเป็นนิวจิ๋วมากเมื่อก่อนหนูแบบหาคู่ดูโอแต่ไม่มีใครร้องเพลงกับหนูเลย หนูก็เลยโอเคร้องคนเดียวก็ได้ แล้วก็แบบว่าเวลาแบบว่าขับรถไปโรงเรียนใช่ไหมคะแบบคุณพ่อไปส่งที่โรงเรียนก็จะเปิดเพลงนิวจิ๋วบนรถแล้วก็แบบร้องร้องร้องก็เลยมีการถามพ่อว่าแบบพ่อหนูร้องเหมือนนิวจิ๋วไหม ใช่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการชอบร้องเพลงค่ะ
โอเคครับผมมาที่แองเจิลบ้าง
โอเคค่ะ สำหรับหนูนะคะก็เป็น feel แบบเด็กน้อยธรรมดาเลยก็คือเวลาแบบนั่งรถใช่ไหมคะพ่อกับแม่ก็จะชอบเปิดวิทยุแล้วเราก็แบบร้องตามอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ครับผม
เราก็ร้องเพราะเหมือนกันนะอะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยบอกแม่ว่าแบบอยากเรียนร้องเพลงแม่พาไปร้องเพลงหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าแบบแม่ก็แบบว่าไปเรียนเปียโนดีกว่าลูกอะไรอย่างงี้แล้วพอเราไปเรียนใช่ไหมก็รู้สึกว่าแบบแต่ร้องเพลงมันเป็นสิ่งที่เราชอบมากกว่าอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบพอร้องไปก็รู้สึกว่าเราเสียงแบบว่าแหลมๆอะไรอย่างงี้น่าจะเหมาะกับการแบบร้องเพลงแบบไอดอลอย่างงี้แล้วก็ชอบแบบว่าญี่ปุ่นด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะก็เลยแบบโอเคมาออดิชั่นอะไรอย่างงี้
ครับผมนอกเหนือจากการเป็นนักร้องแล้วผมว่านักแสดงเขาก็น่าจะทำได้ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมครับ
ติดต่องานได้ค่ะ
บอกเลยว่าต้องเข้าแล้วรับบทนางเอกนะฮะรับทุกบทบาทเลยนะครับ
ใช่ ทุกบทบาทค่ะไม่เกี่ยง
โอเคมาที่น้องเหมยต่อไปเลย
ค่ะ ก็ร้องเพลงใช่ไหมคะ
ครับผม
เหมยก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงค่ะ แต่ว่าก็รู้ตัวอยู่ว่าร้องเพลงไม่เพอ
ครับ
พอจะตายเพลงนี้ร้องเพราะ
จริงเหรออุ้ย
ยังไงครับผม
ก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าที่บ้านชอบฟังเพลงมากเลยค่ะ ก็แล้วเหมยก็ชอบฟังเพลงเหมือนกัน ก็
ครับผม
มีทั้งลูกทุ่งลูกกลงลูกกลง
ลูกกรงลูกกรง
ลูกกรง
สงสัยเป็นอีกหนึ่งแนวเพลง
ใช่ก็แบบสากลอะไรเงี้ยก็ร้องหมดเลยค่ะ ก็
ครับ
ชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบเต้นด้วย ใช่
โอเค
ก็ ชอบมาตั้งแต่เด็กค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เพราะเท่าไหร่
โอ้โห ถ้าไม่พอก็คือไม่มาเป็น center ได้นะครับคุณผู้ชมครับผมนี่ บอกเลยว่าเขาถ่อมตัวฮะ อันนี้ไม่ธรรมดานะครับดูมาแล้วครับผม <laughs> ต่อไปเลยน้องเกรซครับผม
ค่ะก็ส่วนตัวหนูเป็นคนแบบว่าไม่ได้ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กค่ะเวลาไปคาราโอเกะกับเพื่อนก็จะไม่ร้องเพลงเป็นคนแบบเฮ้เฮ้เชียร์เฉยๆ
ไม่ค่อย อ๋อเป็นฝ่ายเชียร์ฝ่ายเชียร์ฝ่ายสนับสนุนเพื่อน
ใช่แต่เหมือนพอเข้า BNK มาถึงจะเริ่มเรียนร้องเพลง แล้วก็แบบ
ครับ
เริ่มชอบเริ่มแบบ
สนุกกับมัน
สนุกกับมันใช่ค่ะ
โอเค แต่ละคนก็ถือว่าเป็นแบบจุดเริ่มต้นของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าเป้าหมายและปลายทางของทุกคนเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงเห็นว่าน้องๆก็ทำได้แล้วเนาะอ่ะปรบมือให้หน่อยละกันครับผมเก่งมากครับ นอกเหนือจากนั้นที่โดดเด่นมาตั้งแต่เห็นก็คือแบบว่าตั้งแต่ทางเข้าแบบสตูดิโอเลยนี่ฮะเสื้อผ้าหน้าผมชุดของเขาครับทุกคนครับบอกเลยว่าสวยมากๆแล้วก็เห็นมาตั้งแต่ไกลเลยนะครับผมสีสันของชุดนะฮะพี่อยากถามหน่อยแล้วกันว่าชุดเนี่ยแบบเสื้อผ้าหน้าผมของแต่ละคนแบบสไตล์เป็นยังไงกันบ้างได้แบบไอเดียมาจากไหนครับผม
อืม
ขอตัวแทนสักคนหนึ่ง
ก็เหมยเป็นคนเลือกชุดอันนี้มาเองค่ะใช่
โอ้โห เบื้องหน้าเบื้องหลังเลยครับผมได้ไอเดีย่มาจากอะไรครับน้องเหมยครับ
ใช ก็เหมยเป็นคนที่ชอบแบบกีฬาไอ้ยกะลาสี <laughs> ไม่ใช่กีฬาไม่ใช่กีฬาสีนะคะ
<laughs> โอเคครับ
กะลาสีค่ะแบบว่าถ้าคือแบบ แฟนคลับมองกะลาสีเนี่ยก็จะนึกถึงเหมยแบบว่าเมื่อก่อนเหมยใส่บ่อยมากค่ะก็เลยแบบว่า
<laughs> โอเค อ่า
เอ๊ะเราเอามาใส่ในชุดเซมดีไหมเป็นแบบเอกลักษณ์ของเราดีแล้วก็เพลงนี้จะแบบว่าน่ารักน่ารักแล้วก็มีท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือท่าเหมือนไก่
อืม ครับผม อ่า
ใช่แล้วก็
อ๋อ
เลยแบบว่าอยากทำกระโปรงให้มันแบบดึงๆหน่อยใช
ดึงๆจะได้แบบอ๋อดูมีอะไร
่ ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมแล้วก็อ่า
ส่วนสีเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เพลงส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะแบบว่าไม่ค่อยมีสีขาวเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าชุดนี้เราลองเอาเป็นสีขาวแล้วก็ใส่สีฟ้าสีชมพูเพื่อความแบบน่ารักฟุ้งฟิ้งเหมือนเพลงค่ะ
ครับ อืม อ่าโอเคครับแล้วแบบว่าเครื่องผมแบบนี้นะครับผมสีผมหรือว่าทรงผมเนี่ยเลือกเองกันเองไหมหรือว่ามีแบบสไตลิสต์แบบออกแบบให้
ใช่ ก็จริงๆเขาให้เลือกเองก่อน
กำหนดเฉดกำหนดเฉดสีมา
ใช
อืม
ว่าประมาณนี้นะ
่ แล้วก็ทรงผมเนี่ยเราเลือกเองก่อนแล้วก็เหมือนแบบว่าพี่สไตลิสต์ก็จะดูให้อีกทีว่าเหมาะกับเราไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าออกมาได้แบบสวยมากๆซึ่งไม่น่าเชื่อนะว่าแบบน้องๆจะอยู่ได้ทั้งจะแบบว่าสามารถแบบออกแบบเองแบบนี้เพราะที่พี่เห็นเนี่ยพี่นึกว่าแบบโอ้มีแบบสไตลิสต์เขาแบบออกแบบให้อยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะ ปกติก็จะเป็นแบบนั้นค่ะแต่ว่านี่พิเศษจริงๆ
อ่า พิเศษครับทุกคนบอกเลย่ว่าใส่ไข่5ฟองใส่ไข่เป็นแผงนะครับผมอ่ะพี่อยากถามหน่อยละกันว่าครั้งแรกอ่ะที่เราได้ดู
ใช <laughs>
MV เพลงของตัวเองเนี่ยรู้สึกยังไงเพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่าน้องๆเนี่ยก่อนที่ MV นี้จะออกมาแบบเต็มๆแบบเนี้ยเราต้องแบบผ่านอะไรมาเยอะมากหลังจากที่แบบว่าเราได้ดู
อืม
MV ของตัวเองครั้งแรกเลยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างแต่ละคน
อ่าด้านหลังนะ
เริ่มที่น้องนายก่อนละกันครับ
<laughs>
<laughs>
ก็จริงๆก็แอบมองหาตัวเองค่ะว่าเห็นหรือเปล่าใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีGeneral
อ๋อ
Election นะคะครั้งที่2 เราก็ติดเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอยู่แถวหลังเลยและรอบนี้
ครับ อ่า
blocking เราก็ได้แบบเอออยู่ในโซนที่แบบยังได้เห็นเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแอบมองว่าเอ้ยเห็นเราหรือเปล่าก็รู้สึกดีใจแทนตัวเองแล้วก็ดีใจแทนแฟนคลับด้วยที่แบบสนับสนุนให้เราแบบได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำให้ทุกคนได้มองเห็นเรามากขึ้นชัดมากขึ้นใช่
ครับ อืม โอเคครับผมอ่ะต่อไปเลย
ก็รู้สึกว่า MV นะคะแบบน่ารักสดใสมากเวอร์ฟรุงฟริงขั้นสุดเลยค่ะ
อืม อ่ะมาเต็มนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าการที่คุณทำแบบนี้
<laughs> อ่
เพราะมันจะมีปลาโลมา
ใช่มีปลาโลมากินข้าวมันไก่ เอาพอเถอะเอาไม่
โอเค
ก็คือก็รู้สึกสดใสมากรู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่า MV ออกมาแบบว่าแบบตามแบบที่เราคิดเลยแบบว่ามันน่ารักมากทุกคนแบบสดใสแล้วก็แบบเนื้อเรื่องก็จะมีความแบบโอ๊ยกวนอวยเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับผมมาน้องมีนเลย
ส่วนของหนูก็คือตอนแรกคิดภาพไม่ออกเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าแบบ มันวุ่นวายมาก <laughs> แล้วไม่รู้ว่าจะออกไปชิ้นเป็นอันไหมน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอได้ดูก็คือน่ารักสดใสมากๆจริง ๆ ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพอเห็นตัวเองก็รู้สึกว่าสวยกว่าที่คิด
โอ้โห
จริงค่ะ
อันนี้เห็นด้วยครับเห็นด้วย
ค่ะ
โอเคมา
สำหรับหนูนะคะก็รู้สึก ว่ามันน่ารักมากเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นเหมยมากค่ะ เพราะว่า เหมยเขาชอบเล่นกีฬาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วในเนื้อเรื่องของ MV เนี่ยก็จะมีการแบบว่าเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเหมาะกับเหมยมากๆ เพราะแบบในเซนไปอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบชอบเล่นบาสก็คือเป็นแบบ character ของเขาอยู่แล้ว แล้วก็เสื้อผ้าชุดเซมอย่างเงี้ยก็ดูแบบเป็นเหมยมากอะไรเงี้ยทั้งเสื้อกะลาสีต่างๆ ก็เลยรู้สึกว่าน่ารักมากค่ะต้องขอบคุณเหมยที่เสกให้ชุดนี้
ขอบคุณค่ะ
โอเคที่น้องเหมยบ้าง
ก็ตอนถ่ายเนี่ยเหมยก็เหมือนน้องมินเลยไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าน่ารักแน่นอน เพราะว่าเห็นตอนถ่ายชุดเซมนี่แหละตอน performance น่ะรู้สึกว่าทุกคนน่ารักมาก แล้วกล้องก็แบบว่าฟรุ้งฟริ้งอะเนาะมีแบบความ rainbow นิดนึงลุงลุงแล้วพอแบบว่าได้เห็นตัวเต็มจริงๆนี่ก็รู้สึกว่าแบบน่ารักมาก แล้วก็จริงๆเหมยก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้เด่นมากใน MV แต่พอเพลงนี้แบบจัดเต็มมากเลยค่ะ ขอบคุณแฟนคลับที่เสกมาให้เหมือนกันค่ะ
ครับผมมาที่น้องเกรซบ้าง
ค่ะก็เหมือนที่เพื่อนๆบอกเลยว่าฉากมันเยอะมากไม่รู้ว่าเขาจะแบบเอามาปะติดปะต่อยังไงให้มันเป็นแบบนี้ แต่ว่าพอดูแล้วก็แบบว่าว้าวมากเพราะว่าแบบ storyboard คือแบบเลิศมาก
ต้องดูคุณผู้ชมดูวนไปเลยฮะทั้งวันครับคุณผู้ชมครับปั่นวิวช่วยกันนะฮะ น้องๆพี่แบบว่าอยากจะรู้หน่อยว่าแบบว่านอกเหนือจากการร้องการเต้นแล้วเนี่ยคือความสามารถพวกเรารอบด้านอยู่แล้ว อยากรู้ความสามารถแบบว่าพิเศษอื่น ๆ ที่แบบว่าแบบน่ารักน่ารักตลกตลกแบบขายขำไปเลยอ่ะมีอะไรไหมอย่างเช่น สมมุติพี่กินก๋วยเตี๋ยวได้4ชาม5ชามแบบเนี้ยอันนี้คือความสามารถพิเศษ อันนี้พูดเฉยๆนะกินไม่ได้ <laughs> หมายถึงแบบยกตัวอย่างให้น้องๆฟังว่าแบบอยากนำเสนออะไรไหมแบบน่ารักน่ารักให้โอตะได้ดูหน่อย
หนูมี
น้องมินก่อน
หนูสามารถ นอนได้
อะไรนะ
สามารถนอนได้ทั้งวันแบบไม่ตื่นเลยขึ้นมาเลย
ไม่ติดเลย อันนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษนะคุณผู้ชมครับ อันนี้ผ่านให้ผ่านครับผมคนต่อไปเลย ใครดี
นะนอนแล้วไม่ตื่นเลยแอบน่ากลัวมาก
อ่ะยังไงครับของเรา
มันไม่ใช่เป็นความสามารถพิเศษค่ะแต่ว่าเป็นแบบว่าเรากำลังฝึกฝนให้มันเป็นความสามารถพิเศษ
ครับ คุณผู้ชม
อุ้ยก็คือการพากย์เสียงค่ะ
การพากย์เสียงอันนี้เรียกว่าความสามารถนะ เรียกว่าความสามารถ
ใช่ค่ะ
ชอบใช่ไหมครับผมเป็นการ์ตูนหรือว่าพากย์อะไรฮะ
เป็นการ์ตูนค่ะแบบพวกแอนิเมชันอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคครับฟังจากเสียงแล้วในอนาคตน่าจะเป็นนักพากย์ที่ดีได้เลย ครับผม <laughs> โอเคน้องนายบ้าง
พี่ก็ชอบพากย์นะ
เอาละ
พากย์แข่งเรือ
โอเค อันนี้ก็ได้
ล้อเล่นค่ะ
โอเค
คืออุ้ยมันเขาเรียกว่าอะไรคือความตลกฝืนธรรมชาติหรือเปล่ามันเรียกว่าความสามารถ
เธอตลกธรรมชาติ
อ้าวเหรอมันนั่นแหละค่ะมันเรียกว่าความสามารถไหมคะตลกธรรมชาติ
ความสามารถครับผมไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ครับผมคนที่อยู่เฉยๆแล้วตลกเนี่ยเรียกว่าพรสวรรค์ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่ทำงานกับน้องๆค่ะยืนอยู่เฉยๆน้องก็ขำค่ะงงมากเลยค่ะ
ครับ โอเค
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมอ่ะด้านล่างบ้าง
ก็ความสามารถ
เกรซก่อน ครับ
เต้นบัลเล่ต์ละกันค่ะชีคงชีขา
โอ้โห อันนี้เขามาเต็มแบบความสามารถจริงๆ อันนี้อ่ะ
โชว์
จริง
หยอกหยอก
ฉีกขาโชว์
ฉีกขาจะดีนะใส่ส้นสูงด้วย
ความสามารถพิเศษของเหมยก็อาจจะเป็นเรื่องกิน เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ทุกคน
อ่ายังไงฮะ
เพราะว่า ดูเหมือนเป็นคนกินน้อยใช่ไหมคะเพราะว่าตัวเล็กแต่จริงๆแล้วกินเยอะมากใช่ไหมพี่เจนอยู่บนรถอะเหมยหยิบกินตลอด
ครับผม
ไม่เคยคิดว่าเหมือนจะกินเยอะเท่านี้
ใช่ยิ่งเวลาเดินสายเงี้ย
3 ปีไม่เคยเห็นเหมยกินเยอะเท่านี้เลยอะ
คุณผู้ชม
ใช่เป็นคนที่กินเยอะมากแบบว่าเวลาไปกินบุฟเฟ่ต์ไปกินเลี้ยงกับ
อ่า
เพื่อนในวง
ครับผม
ก็คือจะเป็นคนสุดท้ายที่เสร็จ
สุดท้าย
กินเสร็จ
อืม
คือกินเยอะมากค่ะทุกคนใช่
กินเก่ง
แต่ระบบเผาผลาญดีไง
อุ๊ย
เออเลยผอมสวย
ขอบคุณค่ะ
ฉีดยากันแล้วนะฮะช่วงนี้อยู่ในช่วงฉีดยานะคุณผู้ชมครับต่อไปเลยครับ
ความสามารถพิเศษของหนูก็คือ สวยมากค่ะเออหยอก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 เอาเป็นอันนี้ละกันคือหนูใช้สิ่งนี้ในการออดิชั่นเข้ามาใน
อ่า ได้นะ
CGM เลยค่ะ
อะไรครับ
ก็คือหนูทำมือเป็นรูปกบได้
อ่ะงงครับยังไงทำให้ทำโชว์กล้องหน่อยฮะ
โชว์
นี่ เห็นไหม
อ่า
คือลิ้นทุกคนสูงมาเห็นไหม
ยังไงครับ
ตาก็จะเป็นแบบว่านิ้ว
เหมือน
ว้าว
รูปอื่นทำได้ไหมฮะอย่างไก่แบบนี้ทำได้ไหมอ๋อทำกบได้
รูปเดียวค่ะ
โอเค อันนี้ก็เรียกว่าความสามารถพิเศษนะครับคุณผู้ชมเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะความแบบน่ารักน่ารักของน้องๆทั้ง 6 คนนะครับผมอ่ะอันนี้ขอตัวแทนสักหนึ่งคนหน่อย อยากทราบว่าแบบน้องๆเนี่ยหลังจากที่ร้องเพลงมาแบบจนจบเพลงรู้สึกว่าตัวเองชอบท่อนไหนเป็นพิเศษ หรือว่ามีท่อนไหนที่แบบร้องแล้วรู้สึกว่าประทับใจไหม
อุ๊ย
สักคนหนึ่ง
พวกเรามีกันแบบทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนเลยเหรออ่ะงั้นก็โชว์ทุกคนไปเลยสิครับ
ได้เลยค่ะ
มาเลยมาทั้งทีแล้ว เอาเลยฮะน้องนาย ส่งยิ้มให้พี่ก่อนเรียกเลยแล้วกันครับผม
พี่นายโดนทุกรอบ
ตลอดเลยอ่ะ ก็เป็นท่อนเคยคิดแค่เพื่อนกัน วันนั้นสบายใจ ตอนนี้ให้ย้อนไปวันนั้นไม่ได้อีกแล้ว ก็เป็นประโยคที่ประมาณว่าเรากับเพื่อนอะเคยเป็นเพื่อนกัน
อ่า
แต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกชอบเธอนะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าจะให้กลับไปคิดว่าแค่เพื่อนอะเราคงกลับไม่ได้แล้วใช่
ไม่ได้ เป็นเฟื่อนและการเฟื่อน
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับผมต่อไปเลย
เมื่อกี้มัน mass อยู่นะ เออเราก็ต้องเป็นก็ยังคงมีลำแสง
เออ
มาทุกครั้ง
ครับผม
ค่ะ ชอบท่อนนี้ค่ะ
ทำไมครับผม
เพราะรู้สึกว่าแบบมันแบบเวลาเราเห็นคนที่เราชอบใช่ไหมคะ
อืม
เราก็จะเห็นลำแสง คือไม่ใช่ลำแสงธรรมดา
โอเค
เป็นลำแสงแบบตะโกนแบบโอ๊ยแบบออร่าว่าแบบคนอะไรมันดีอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
อ่า ออร่าจับ โอเคครับผมน้องมีนบ้าง
ค่ะของหนูชอบท่อนที่ร้องว่า แม้ว่าก่อนนี้จะเคยพบและเจอใคร ไม่เคยมีความหมายจะได้ชอบเธอค่ะ ใช่
ทำไมถึงชอบท่อนนี้ครับผม
เพราะว่าเหมือนความหมายมันดีค่ะแบบว่าเราเจอคนมาเยอะมากบนโลกนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แต่มันก็ไม่มีความหมายเท่าได้ชอบเธอค่ะ
โอ้โห ซึ้งกินใจมากแต่ละคนอ่ะ
ของหนูกับเหมยเป็นท่อนเดียวกันค่ะ
โอเค ลองคู่ไปเลยสิครับผม
มา
มาเริ่ม
หนึ่งสองสาม <laughs> ทำไมเรามีซีนแบบนี้ตลอดเลยอะ
หนึ่งสอง
รู้อะไรนะ
เธอช่างดี
อ๋อโอเคหนึ่งสองสามเธอช่างดีต่อใจสุดในโลกนี้ ดีกว่าใครทุกคน ถ้านับจากนี้เวลาจะหยุดช้าๆลง ฉันก็คงยิ่งชอบใจ
ทำไมถึงเลือกท่อนนี้ครับทั้งคู่เลย
คือ
มีความชอบยังไงบ้าง
ท่อนเนี้ยมันมีคำศัพท์ที่ดูแบบวัยรุ่นนิดนึงซึ่งคำศัพท์เนี้ยก็คือเหมยเป็นคนแบบว่าปรับให้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไหนเหมยเล่าให้เขาฟังหน่อย
ค่ะ ก็แบบว่าตอนแรกเนี่ยเนื้อเพลงอันแรกเนี่ยเหมือนเขาจะส่งมาให้เหมยก่อนว่าแบบโอเคไหม
อืม อ๋อครับ
แล้วก็เหมือนประโยคตรงเนี้ยเหมือนรู้สึกว่าเอ๊ะมันปรับคำได้แบบว่าทำให้ดูแบบว่าดูทันสมัยดูฟังลื่นหูขึ้นก็เลยได้เป็นคำว่าดีต่อใจค่ะ
ดีต่อใจ
ใช่
โอเคครับผมมาที่คนสุดท้ายน้องเกรซของเรานะฮะ
ค่ะ หนูชอบท่อนที่ร้องว่าพรุ่งนี้หรือมาเดือนอีกเดือนที่เข้ามา ไม่รู้ว่าฉันจะชอบเธอมากขึ้นเท่าไหรใช่ว่า
ทำไมถึงชอบท่อนนี้ครับผม
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะชอบเธอมากขึ้นเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ก็ชอบมากกว่าเมื่อวานแล้วนะ
ตามชื่อเพลงเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะวันนี้แน่นอนเขามาทั้งทีแล้ว
ใช่
จะไม่ให้เต้นโชว์ก็ไม่ได้ เพราะว่าแน่นอนวันนี้ TikTok แบบว่ากำลังมาแรงมากๆ อยากให้น้องๆ สอนคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึง เอาเป็นท่อนไหนก็ได้ของเพลงว่าแบบว่าอยากให้มันเป็นไวรัลใน
ได้
TikTok พี่เชื่อเหลือเกินว่าถ้าแบบว่าคลิปนี้ถูก on air ออกไปนี่กลายเป็นไวรัลแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเชิญมาด้านหน้าหน่อยละกันครับผมเดี๋ยวโชว์แบบสักเล็กน้อยละกัน
โอเคค่ะ
สอนคนทางบ้าน
โชว์ให้ดู
อ่ะคนเดียวก็ได้ตัวแทนเนาะ
เดี๋ยวพวกเราร้องให้เนาะ
โอเค
ได้เลยครับ
หนึ่งสอง
มีเพลงด้วย
昨日よりもっと好きชอบมากขึ้นทุกทียิ่งกว่าเมื่อวานแค่แค่เพื่อนกันวันนั้นสบายใจตอนนี้ไม่ย้อนไปวันนั้นไม่ได้อีกแล้วสมมติว่าหัวใจเธอนั้นมีใครถ้าเธอมีฉันควรทำฉันได้ แค่คิดถึงหัวใจสมัยและวุ่นวายรับรู้ถึงความเจ็บที่ต้องลบข้างซ้ายสุกี้สุกี้เต
เสียงปรบมือหน่อยครับ น่ารักมากตอนนี้คนทางบ้านก็คือคิดหนักแล้วเพราะว่าโอ้จะเต้นตามยังไงนะฮะเดี๋ยวเราแบบว่าสอนช้าๆให้นะครับคุณผู้ชมครับ หลังสุดท้ายนี้แล้วกันเนาะอยากให้น้องๆแบบว่าคิดท่าแบบพี่ขอ3คำมอบให้กับจามแล้วก็คิดท่าให้จามหน่อยว่าแบบ3คำอ่ะแต่ละคน ว่าแบบอยากคิดท่าอะไรให้ เอาแบบน่ารักน่ารักได้เลยและแต่ละคนเลย แต่ละคนแบบสามารถ create ได้เต็มที่เลยครับผม เริ่มที่ใครดีฮะ
อุ้ยเริ่มก่อนจะได้
คิดได้แล้ว
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
มา
1 2 3สุดยอดมาก
ทำไมมีท่าเดียวอ่ะ สุดยอดมาก
สุดยอดมาก
สุดยอดอ่ะ
อย่า ไม่ทัน
โอเคโอเค
สื่อคุณภาพ
โอเค อวยนะฮะไปทางอวยนิดนึงนะฮะ
Very good
โอเคได้ข้างหลังบ้างน้องมีเลยหรือใครก่อน
คิดไม่ออกอะสิ โอเค เอาท่าอะไรดีอะ จามฮัทเช่
น่ารักอันนี้มาน่ารักน่ารักนะครับผมมา
อันนี้เราจะมาในศัพท์วัยรุ่นนิดนึง
โอเคได้เลย
ใช่ค่ะ
ยังไงคะ
สับสับสับ
หนูขอนอกกติกาได้ไหมคะ
ได้ครับ
คือหนูนึกออกพอดีโอเค จามมาจำจำจึกน้ำลิ่งไหลลึกนึกถึงช่องจาม จามมาจำจำจึกนางลิ่งไหลลึกนึกถึงช่องจามพายเรือจะไปดูจามพายเรือจะไปดูจามขอเชิญทุกคนมาดูช่องจาม ยอด
โอเคอันนี้ต้องให้นะฮะ ดีแล้วที่ไม่ให้น้องนายเปิดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะแบบคิดหนักนะคุณผู้ชมครับ ปิดได้อย่างสวยงามนะฮะสุดท้ายนี้ขอสักคนแบบว่าฝากช่องทางการติดตามหน่อยละกันครับ
ค่ะพวกเราก็ มี first performance กันนะคะวันที่ 28 สิงหาคมนะคะทั้ง Next Girl Under Girl แล้วก็ Senbatsu เลยนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ยังมีงานมัตสึริค่ะวันเดียวกันเลยค่ะวันที่ 28 สิงหาคมค่ะ
แล้วก็ของ CGM48 นะคะก็จะมีงานจับมือวันที่ 13-14 สิงหาคมนี้ค่ะยังไงก็ตามไปเจอกันที่เชียงใหม่ได้นะคะ
ค่ะแล้วก็ยังมี
ครับผม
MV Undergirl นะคะที่ออกวันนี้นะคะตอน6โมงเย็นค่ะก็อย่าลืมไปรับชมกันได้นะคะ
ครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะแน่นอนครับน้องๆมาทั้งทีแล้ววันนี้เราจะให้น้องๆเนี่ยเต้นปิดสักนิดหนึ่งละกันเป็นการปิดรายการไปเลยครับคุณผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้น้องๆเต้นปิดไปกับเพลงซิงเกิลใหม่ของน้องๆเลยละกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่ามกลางคนเป็นล้านแต่ตัวของฉัน ไม่เคยมองเห็นใคร และสายตาฉันเห็นเพียงแต่เธอผู้เดียวเกิดจากอะไร ก็ยังคงมีลำแสงส่องเธอทุกครั้ง ไม่ว่าอยู่ที่ใด เรื่องแบบนี้ก็ยังคงเกิดกับฉันทุกทีบอกใครไม่เข้าใจ ก็ความรักเป็นพลังลึกลับและช่างประหลาดส่องประกายไปยังที่เดียวให้เห็นเพียงคนหนึ่งคนและดูเหมือนทุกสิ่งรอบกายที่คล้ายจะมืดมนจะเป็นเพียงคนคนเดียวที่ใสสว่าง昨日よりもっと好きชอบมากขึ้นทุกทียิ่งกว่าเมื่อวานแค่เพื่อนกันวันนั้นสบายใจตอนนี้ไม่ย้อนไปวันนั้นไม่ได้อีกแล้วสมมติว่าหัวใจเธอนั้นมีใครถ้าเธอมีฉันควรทำฉันได้แค่คิดถึงหัวใจสมัยและวุ่นวายรับรู้ถึงความเจ็บที่ต้องลบข้างซ้ายสุกี้สุกี้เต